ทุกวันนี้นะคะดูเหมือนว่าสมาร์ทโฟน iPad คอมพิวเตอร์เนี่ยได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเราไปแล้วนะคะ จนบางคนเนี่ยเรียกว่าแทบจะกลายเป็นอวัยวะที่ 33 ของเราไปเลยก็ว่าได้ค่ะ เด็กยุคนี้ก็เลยกลายเป็นเด็กยุคดิจิทัล ที่เกิดแล้วก็เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีสื่อนานาชนิดเลยนะคะ ที่อยู่รอบตัวของพวกเขาส่งผลให้เด็กในวันนี้ไม่เหมือนเด็กยุคเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดพฤติกรรม รวมไปถึงความเสี่ยงต่อภัยแล้วก็อันตรายใหม่ๆ ที่อยู่รอบตัวแล้วก็ถาโถมเข้ามาหาลูกๆของพวกเรา เราคงไม่สามารถหยุดยั้งกระแสเทคโนโลยีได้ แต่เราสามารถที่จะมาทำความเข้าใจพฤติกรรมการใช้สื่อของเด็ก เพื่อที่จะทำให้เทคโนโลยีสื่อนะคะ กลายเป็นเทคโนโลยีที่สร้างสรรค์ มีประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆ ลูกๆของพวกเราได้นะคะ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ กับหลักสูตร Digital Parenting คู่มือเลี้ยงลูกยุคดิจิทัล ที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะคะ สามารถที่จะเปิดใจเข้าใจ แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกับลูกๆในยุคดิจิทัลค่ะ มัญญัติอัครจันทโชตินะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าครูปิ่นก็ได้ค่ะ ตอนนี้เป็นหัวหน้าภาควิชาการสื่อสารมวลชน คณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เป็นครูด้านสื่อนะคะที่มีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับสื่อสำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสสอนได้ผลิตสื่อ แล้วก็ได้ทำวิจัยในประเด็นเรื่องสื่อกับเด็กเนี่ยมาแบบยาวนานเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ผลิตรายการเด็กเนี่ยหลายรายการในเมืองไทยเลยนะคะ แล้วก็ทำงานขับเคลื่อนเชิงนโยบายเรื่องสื่อสำหรับเด็กในประเทศไทยด้วยค่ะ รวมไปถึงบทบาทในฐานะที่เป็นคุณแม่ของลูก2คนนะคะ ที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นด้วยค่ะ นั่นก็คือทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจกันได้มากขึ้น เพราะว่าเราเป็นพ่อแม่เหมือนกันค่ะ หลักสูตร Digital Parenting คู่มือเลี้ยงลูกยุคดิจิทัล จะเป็นคู่มือที่ช่วยพาคุณพ่อคุณแม่ และผู้ใหญ่ที่ต้องอยู่กับเด็กๆยุคดิจิทัล ไปทำความเข้าใจโลกของสื่อที่มีผลต่อเด็กๆกันค่ะ เพื่อที่เราทุกคนนะคะ จะได้สามารถเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เลือกสื่อได้ ใช้สื่อเป็นมองเห็นสื่อทั้งด้านดีและด้านร้าย ผ่าน 7 บทเรียน ที่จะทำให้รู้ว่าประชากรยุคดิจิทัลคืออะไร แล้วบทบาทของพ่อแม่ที่ควรเป็นในยุคดิจิทัล รู้จักภัยใกล้ตัวที่มาจากสื่อและการรับมือ การเลือกสื่ออย่างสร้างสรรค์สำหรับเด็ก รวมทั้งชวนกันคิดด้วยค่ะว่าควรให้ลูกๆได้ใช้สื่อเมื่อไหร่ ใช้อะไร ใช้แค่ไหน และใช้อย่างไร สำหรับบทแรกของหลักสูตรนี้นะคะ จะว่าด้วยเรื่องเด็กวันนี้ไม่เหมือนเด็กยุคเรา ความท้าทายของครอบครัวยุคดิจิทัลค่ะ ถ้าเทียบกับตอนสมัยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเด็กเนี่ยเราก็อาจจะมีสื่ออยู่แค่ไม่กี่อย่างนะคะมีอาจจะเป็นหนังสือพิมพ์นิตยสารวิทยุโทรทัศน์ภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอมาตอนนี้นะคะตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปค่ะทำให้โลกเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้มากขึ้นนะคะมีสื่อเยอะแยะมากมายเลยที่อยู่รอบตัวแล้วก็ไปอยู่ในมือของเด็กๆด้วยซึ่งเมื่อภูมิทัศน์สื่อเปลี่ยนแบบนี้นะคะคนที่ใช้สื่อซึ่งไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่นะคะแต่เด็กเองนะคะพฤติกรรมของการใช้สื่อก็เปลี่ยนไปด้วยการที่เด็กเกิดแล้วก็เติบโตมาในยุคนี้เนี่ยจึงส่งผลมากๆเลยนะคะต่อเรื่องของวิธีคิดวิธีการมองโลกแล้วก็พฤติกรรมของเด็กๆที่เปลี่ยนแปลงไปจนแทบไม่เหมือนกับตอนสมัยที่เราเป็นเด็กเลยค่ะเด็กไทยยุคใหม่ในวันนี้นะคะก็เลยเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่อยู่รอบๆตัวนะคะเป็นเครื่องมือที่ใช้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการพูดคุยกับเพื่อนการติดต่อกับคุณครูนะคะการค้นหาข้อมูลแล้วก็การที่ทำให้เขาเนี่ยมีความบันเทิงเพลิดเพลินเนี่ยทุกอย่างก็เลยอยู่ในโลกของสื่อดิจิทัลเต็มไปหมดเลยเรียกได้ว่าทุกอย่างในวันนี้นะคะสะดวกสบายอยู่ใกล้ตัวแล้วก็อยู่ใกล้แค่ปลายนิ้วสื่อต่างๆเนี่ยสามารถอยู่ได้ทุกที่ทุกเวลาอยากจะเข้าตอนไหนก็ได้อยากจะเข้าที่ไหนก็ได้อันนี้คือเป็นจุดสำคัญเลยทำให้ทุกอย่างมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเพราะว่าโซเชียลมีเดียในวันนี้โดยเฉพาะตั้งแต่ยุคโควิด -19 เป็นต้นมาเนี่ยเด็กๆก็เริ่มที่จะใช้สื่อได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ใช้เวลากับสื่อเนี่ยนานมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นโซเชียลมีเดียจึงกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเด็กๆในวันนี้เลยด้วยค่ะโลกก็กว้างขึ้นด้วยไร้พรมแดนอาจจะไม่ได้มีเส้นแบ่งพรมแดนเป็นประเทศเป็นเขตต่างๆเหมือนสมัยที่ผู้ใหญ่เป็นเด็กอยู่นะคะและวันนี้ค่ะไม่ได้เพียงแต่เท่านั้นนะคะเด็กในวันนี้ไม่ได้เป็นแค่คนรับสื่ออย่างเดียวไม่ได้เป็นแค่คนดูคนฟังอย่างเดียวแต่เด็กๆสามารถที่จะก้าวขึ้นมากลายเป็นคนที่เป็นผู้ผลิตสื่อเป็นผู้ผลิตเนื้อหาในโลกดิจิทัลได้ด้วยพอมองในแง่บวกนะคะในยุคนี้ก็เรียกได้ว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เปิดโลกกว้างทำให้ได้เข้าถึงข้อมูลใหม่ๆแล้วก็สามารถที่จะสร้างโอกาสแห่งความเท่าเทียมในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการศึกษาหรือว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยได้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะแต่ขณะเดียวกันค่ะก็มีความเสี่ยงแล้วก็ภัยอันตรายใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ใกล้ตัวลูกมากขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องรับมือก่อนที่จะเกิดความรุนแรงค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะว่าวันนี้ประชากรไทยของเรานะคะก็มีจำนวนอยู่ประมาณเกือบ70 ล้านคนค่ะส่วนอินเดียซึ่งถือเป็นประเทศที่แบบมีประชากรเยอะมากๆเลยนะคะเขามีอยู่ 1,400 ล้านคนแต่ คนใช้ Facebook ซึ่งเป็นแค่แพลตฟอร์มเดียวเองนะคะ วันนี้นะคะมีอยู่ประมาณ 3,000 ล้านคนแล้วค่ะ นี่คือข้อมูลในช่วงของสิ้นปี 2023 เองนะคะ แล้วจำนวนนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ นั่นแปลว่าประชากรดิจิทัลในวันนี้นะคะ เป็นประชากรกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของโลกเราเลยทีเดียวค่ะประชากรยุคดิจิทัลก็คือคนที่เป็นคนใช้งานสื่อดิจิทัลค่ะ แล้วก็สื่อสังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียนะคะ ที่วันนี้เนี่ยไม่ได้มีพรมแดนอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นโลกไร้พรมแดน ประชากรในโลกโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ๆ จึงเรียกกันว่าเป็นประชากรยุคดิจิทัลค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทำกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้เหมือนกับในโลกจริงเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดคุยติดต่อสื่อสาร การส่งเสียง การแสดงความเห็น การแสดงความต้องการต่างๆเนี่ยเขาก็คือเป็นการแสดงผ่านสื่อดิจิทัลเหล่านี้แหละค่ะ แล้วเมื่อเราต้องพบเจอกับผู้คนที่หลากหลายมากมายนะคะ ในโลกที่เป็นโลกไร้พรมแดนแบบนี้ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลค่ะ เพื่อที่ทำให้เด็กๆ และผู้ใหญ่ทุกๆคนในโลกดิจิทัลเนี่ยมีศักยภาพที่สำคัญ แล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวเองจากแค่ประชากรเป็นพลเมืองที่สามารถใช้พลังตรงนี้นะคะ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม หรือสร้างสังคมที่ดีขึ้นในโลกดิจิทัลได้ด้วย การเป็นพลเมืองในยุคดิจิทัลได้นะคะ ก็ต้องมีทักษะที่สำคัญ 8 ประการด้วยกันค่ะทักษะแรกนะคะ เราเรียกว่าทักษะในการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือทักษะในการรักษาตัวตน เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าโลกสมัยก่อนเนี่ยเราแบ่งเป็นโลกออนไลน์กับโลกออฟไลน์ หรือเราพูดถึงโลกจริงกับโลกเสมือนใช่ไหมคะ แต่วันนี้ทั้งสองโลกเนี่ยได้เบลอเข้าหากันแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเด็กๆ หรือแม้แต่ผู้ใหญ่เองเนี่ยนะคะที่อยากจะเป็นพลเมืองดิจิทัลเนี่ยจะสามารถรักษาตัวตนของได้ยังไงทำให้ตัวตนในโลกจริง และตัวตนในโลกเสมือนของเราเนี่ยเป็นตัวตนอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ด้วย ไม่ใช่ว่าเอ๊ะพอเป็นในโลกออนไลน์ หรือว่าในโลกดิจิทัลเนี่ยนะคะก็ต้องกลายเป็นอีกตัวตนหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสับสนได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือ เราสามารถที่จะรักษาความเป็นตัวเองอะค่ะตัวตนของเราเองเนี่ยในโลกดิจิทัลได้ด้วยนี่คือทักษะที่1ค่ะทักษะที่2นะคะก็คือทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัวค่ะ เรื่องของข้อมูลส่วนตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในโลกยุคดิจิทัลเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นพื้นที่ส่วนตัว ใครๆก็สามารถที่จะเข้าถึงเราตรงนี้ได้ แต่ขณะเดียวกันหลายๆครั้งเนี่ยเราต้องใส่ข้อมูลส่วนตัวลงไปในสื่อดิจิทัลนะคะ อันนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ที่เราจะต้องรักษาข้อมูลส่วนตัวของเรา มีดุลพินิจนะคะ มีวิจารณญาณเพียงพอในการที่จะบริหารจัดการว่าอะไรที่เราควรใส่เข้าไปอะไรที่เราไม่ควรใส่ หรือว่าถ้าเราใส่เข้าไปแล้วเราจะมีวิธีการรักษาข้อมูลส่วนตัวยังไง เพื่อไม่ให้คนที่อาจจะมีความประสงค์ไม่ดีนะคะ เข้ามาถึงข้อมูลของเราแล้วก็อาจจะหยิบข้อมูลส่วนตัวเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ในทางที่เป็นอันตรายได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เราจะต้องรู้จักรักษาข้อมูลส่วนตัวและความเป็นส่วนตัวในโลกดิจิทัลค่ะ ทักษะที่3นะคะก็คือทักษะในการมีความคิดวิเคราะห์มีวิจารณญาณที่ดีนะคะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยอาจจะยังมีอยู่ไม่มากพอเพราะว่าวันนี้ค่ะในโลกดิจิตอลมันคือใครๆก็เป็นสื่อได้ใครๆก็สามารถที่จะผลิตเนื้อหาได้ใครๆก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลอะไรลงไปก็ได้โดยเฉพาะในวันนี้ค่ะที่เรามาสู่โลกของ AI มีความสามารถเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากๆเลยนะคะในการที่อาจจะมีการดัดแปลงตัดแต่งอะไรต่างๆนะคะเราจึงต้องมีความคิดวิเคราะห์และสามารถแยกแยะได้ค่ะว่าอะไรคือข้อมูลจริงอะไรคือข้อมูลเท็จรวมทั้งมีความสามารถในการที่จะตรวจสอบได้ด้วยนะคะว่าแหล่งข้อมูลไหนเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะอยากแชร์อะไรลงไปเนี่ยนะคะก็ทำให้เราสามารถที่จะคิดได้ก่อนว่าอะไรควรแชร์อะไรไม่ควรแชร์ที่ไปสู่โลกออนไลน์ค่ะ ทักษะที่4นะคะก็คือทักษะในการจัดสรรเวลาหน้าจอค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะวันนี้เนี่ยคนเราใช้เวลากับสื่อหน้าจอเยอะมากๆเลยโดยเฉพาะเด็กๆนะคะวันนี้ใช้เวลากับสื่อหน้าจอเนี่ยติดสถิติโลกเลยทีเดียวเด็กๆควรจะได้มีโอกาสเรียนรู้ที่หลากหลายไม่ใช่แค่การนั่งนิ่งๆอยู่หน้าจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาการทางด้านสังคมแล้วก็การที่มีโอกาสใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆนะคะที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้การสัมผัสรวมไปถึงการที่สามารถจะได้ใช้ชีวิตพูดคุยกับผู้คนได้มากขึ้นด้วยนั่นจึงเป็นสิ่งสำคัญว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงเราถึงจะสามารถจัดสรรเวลาหน้าจอที่เหมาะสมแล้วก็ balance ได้ระหว่างโลกจริงกับโลกหน้าจอค่ะ ทักษะที่5นะคะก็คือทักษะในการรับมือกับการคุกคามทางออนไลน์ค่ะซึ่งการคุกคามทางออนไลน์นี้นะคะก็คือเกิดมาจากการที่ในวันนี้นะคะใครๆก็สามารถใช้สื่อได้ใครๆก็สามารถที่จะโพสต์อะไรก็ได้นะคะโดยที่บางทีเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นใครและหลายคนเนี่ยก็อาจจะมี account ไม่ใช่ account เดียวแต่เรามีสิ่งที่เราเรียกกันว่าแอคหลุมอย่างนี้เป็นต้นนะคะพอมีเรื่องของแอคหลุมหรือว่าการที่คิดว่าเป็นนิรนามก็ทำให้ใครบางคนเนี่ยอาจจะใช้ช่องว่างตรงนี้ค่ะในการที่จะมารังแกหรือว่าคุกคามโลกออนไลน์นะคะเดี๋ยวที่เราเรียกว่า cyberbullying นั่นเองเรื่องของ cyberbullying วันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆสำหรับที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆนะคะเด็กๆบางคนไม่สามารถที่จะรับมือตรงนี้ได้แล้วก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของความเครียดความกดดันเรื่องของโรคซึมเศร้าแล้วก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของการฆ่าตัวตายเลยก็ได้เพราะฉะนั้นทักษะตรงนี้จึงเป็นทักษะที่สำคัญมากๆที่เราจะรู้จักวิธีว่าเราจะรับมือกับการคุกคามแบบนี้ได้อย่างไรเราก็รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าเกิดว่ามีลูกๆที่ต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้คุณพ่อคุณแม่จะมีวิธีการช่วยเหลือลูกๆได้อย่างไรอันนี้ก็คือเป็นทักษะสำคัญอันดับที่5ค่ะ ทักษะที่6นะคะก็คือทักษะในการบริหารจัดการข้อมูลที่มีผู้ใช้งานเนี่ยทิ้งไว้ในโลกออนไลน์หรือที่เขาเรียกกันว่า Digital Footprint ค่ะ ทุกๆ ครั้งที่เราโพสต์ข้อมูลอะไรลงไปในสื่อออนไลน์ ในสื่อดิจิทัลเหล่านี้นะคะ มันไม่มีทางหายไปค่ะ มันจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ มันจะทิ้งรอยเท้าเอาไว้เสมอ ถึงแม้เราจะบอกว่า เอ๊ะ เราโพสต์เฉพาะในส่วนที่เป็นส่วนบุคคลนะคะ เฉพาะกลุ่มเพื่อนของเรา เป็นแค่วงเล็กๆ เป็นแค่เพื่อนที่เป็นผู้ติดตามอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ เราไม่มีทางรู้เลยถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนวงในก็ตาม เขาอาจจะเอาเสียง เอาข้อมูล เอาภาพของเราเนี่ยไปทำอะไรต่อก็ได้ หรืออาจจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้ บางครั้งค่ะ แค่ไม่กี่วินาที ข้อมูลเหล่านั้นก็สามารถที่จะแพร่สะพัดไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นการลบในโลกออนไลน์จึงไม่ได้มีอยู่จริงค่ะ Digital Footprints นะคะก็คือรอยเท้าที่จะยังคงอยู่ในโลกออนไลน์ไปตลอดกาล ตอนที่เราโพสต์หรือเราแชร์หรือเราพิมพ์อะไรลงไป ณวันหนึ่งบางครั้งในอีก 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า เราย้อนกลับมาดูเราอาจจะพบว่าเราไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว เราไม่ได้มีความเชื่อแบบนั้นแล้ว แต่พอมันยังอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็อาจจะนำมาสู่การที่ทำให้เราเนี่ยถูกตำหนิหรือว่าถูกดูถูกได้ อย่างถ้าเกิดว่าเทียบเป็นคำที่ศัพท์ที่เด็กๆใช้กันในวันนี้ค่ะ ก็คือการที่เขาเรียกว่ามีการขุดขึ้นมานะคะ ขุดสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ 5 ปี 10 ปีที่แล้ว โดยที่เราอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าคนในโลกสังคมออนไลน์เนี่ยก็อาจจะนำตรงจุดนั้นเนี่ยมาตำหนิบอกว่าเราเป็นคนแบบนั้นหรือเป็นคนไม่ดีแบบนี้ได้ค่ะ มาถึงทักษะที่ 7 กันแล้วนะคะ ทักษะในการรักษาความปลอดภัยของตนเองในโลกออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะเราอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพ แก๊ง call center ต่างๆ ซึ่งเขาก็มีการเข้าถึงข้อมูลของเราจากโลกออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นทักษะในเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ว่าเราจะมีการปกป้องข้อมูลของเรายังไง เพื่อไม่ให้เกิดการโจรกรรมข้อมูลนะคะ หรือไม่ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของเราเหล่านี้ได้ง่าย แล้วเขาอาจจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปหลอกคนอื่นต่อ หรือว่าเอามาหลอกของเราเองนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียพวกทรัพย์สินต่างๆ หรือแม้แต่การเอาไปปลอมแปลงเป็นตัวตนของเราในโลกออนไลน์ค่ะ แล้วก็เป็นทักษะที่ 8 หรือว่าทักษะสุดท้ายกันแล้วนะคะ ทักษะนี้ก็คือทักษะในการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม มีความเห็นอกเห็นใจ เราอยู่หน้าจอ เราคิดว่าเราทำงานอยู่กับสื่อ แต่ในความเป็นจริงแล้วในอีกฟากฝั่งหนึ่งก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเราด้วยกัน เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งค่ะที่เราอาจจะเผลอด่า เผลอโพสต์ เผลอ cyberbullying อีกฝ่ายหนึ่งไปนะคะ โดยไม่มีความเห็นอกเห็นใจ แต่ในความสำคัญคือถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านี้ไปเกิดขึ้นในโลกจริง เราต้องอยู่ต่อหน้าเขาจริง ๆ เราอาจจะไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นก็ได้ ทักษะเรื่องนี้จึงเป็นทักษะสำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารกับผู้คนในโลกไร้พรมแดน แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารกันอย่างเข้าอกเข้าใจกัน มีความเห็นอกเห็นใจกัน มีการเอาใจเขามาใส่ใจเรา หรือที่เรียกว่า empathy ได้มากขึ้นนะคะ ไม่ใช่เป็นแค่การที่เราอยากพูดอะไรก็พูด บางครั้งเนี่ยเราไม่เห็นอกเห็นใจ เราอยากจะพูดคุยเฉพาะกับคนที่คิดเหมือนกับเรา อยู่เฉพาะคนที่มีความเห็นความเชื่อแบบเดียวกับเราเท่านั้น หรือที่เราเรียกกันว่าปรากฏการณ์ห้องเสียงสะท้อน ก็คือถึงแม้เราจะมีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยค่ะในโลกออนไลน์ แต่ เพื่อนๆเหล่านั้นล้วนแต่เป็นคนที่คิดเหมือนกับเราพอเราบอกว่าเราเห็นดีเห็นงามกับอันนี้ก็มีแต่เสียงสะท้อนออกมาว่าใช่เห็นด้วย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 หมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้โลกออนไลน์ในวันนี้หรือโลกดิจิทัลในวันนี้นะคะก็อาจจะทำให้เราคุยกันเฉพาะคนที่คิดเหมือนเราแล้วก็ทำให้ความเห็นอกเห็นใจกับคนที่คิดต่างเราเนี่ยมีน้อยลงไปมากขึ้นมีการแบ่งขั้วแบ่งฝ่ายกันมากขึ้นทักษะอันนี้จึงเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเพราะไม่ใช่การสื่อสารกับเครื่องมือแต่เรากำลังสื่อสารกับมนุษย์ในโลกดิจิทัลค่ะ ทุกวันนี้นะคะนอกจากโลกจะเปลี่ยนเด็กจะเปลี่ยนแล้วพ่อแม่เองก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะในยุคดิจิทัลนะคะท่านพ่อแม่บางคนนะคะอาจจะเข้าสู่โลกของสื่อแล้วก็ลืมที่จะใส่ใจดูแลลูกของตัวเองนะคะ ข้อมูลของยูนิเซฟค่ะระบุว่าเด็กไทยอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยมีถึง 3 ล้านคนเลยนะคะที่บอกว่าพ่อแม่ของตัวเองเนี่ยมีชีวิตแต่ไม่ได้เลี้ยงลูกเพราะว่าอยู่แต่กับสื่อค่ะซึ่งฟังดูแล้วก็น่าเศร้ามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นในการที่เราจะมาปรับบทบาทให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่ดิจิทัลได้อันดับแรกเลยค่ะก็คือการที่ต้องเริ่มที่ตัวเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะจะต้องปรับนิสัยการใช้สื่อเป็นต้นแบบให้กับลูกนะคะยอมที่จะเปลี่ยนวิธีปฏิบัติพฤติกรรมของตัวเองนะคะตั้งแต่ในเรื่องของการที่การใช้เวลาอยู่กับหน้าจอใช้เวลาอยู่เท่าไหร่นะคะเราควรที่ต้องใช้เวลากับลูกมากขึ้นมีการเลือกสื่อที่มีประโยชน์ในทางสร้างสรรค์นะคะเพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าเราเป็นพ่อแม่ด้วยเรามีลูกที่จะต้องดูแลเพราะฉะนั้นโลกของคุณพ่อคุณแม่จึงไม่ได้เป็นแค่โลกหน้าจอหรือว่าโลกในสื่อแต่ยังรวมไปถึงลูกๆที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยถ้าสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะปรับตัวเองได้เริ่มที่จะใช้เวลาร่วมกันได้ก็ทำให้ลูกๆเนี่ยมีความสุขได้มากขึ้นค่ะอย่างที่2คือควรจะหมั่นหาความรู้เพิ่มเติมค่ะเพราะว่าในโลกวันนี้นะคะสื่อเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากๆภัยออนไลน์ใหม่ๆก็มีเราจึงต้องทำความเข้าใจมากขึ้นด้วยค่ะและต่อมาก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องรู้จักวิธีการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์นะคะพูดคุยกับลูกค่ะพูดคุยแบบเป็นเชิงบวกนะคะพูดคุยกันดีๆค่ะลองฟังลูกให้เยอะมากขึ้นแล้วก็ลองลดการบ่นการตำหนิลงตรงนี้ก็อาจจะทำให้ลูกๆเนี่ยอยากที่จะพูดคุยแล้วก็สื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นได้ค่ะข้อต่อมาก็คือเราร่วมกับลูกๆค่ะโดยที่ส่วนแรกก็คือเราลองสร้างข้อตกลงร่วมกันดูนะคะว่าข้อตกลงร่วมกันก็คือลูกจะมีเวลาใช้สื่อได้เท่าไหร่ใช้สื่อตอนไหนใช้สื่อเวลาไหน ใช้สื่อประเภทไหนได้ อันนี้คือเป็นข้อตกลงร่วมกัน เพราะว่าถ้าเราลองสร้างข้อตกลงร่วมกันกับลูกๆ ก็อาจจะทำให้ลูกๆเนี่ยสามารถที่จะทำตามกติกาข้อตกลงอันนั้นเนี่ยได้มากขึ้นค่ะหลังจากที่เราสร้างข้อตกลงร่วมแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะต้องใช้เวลาร่วมกับลูกๆด้วยค่ะ ลองหากิจกรรมที่สามารถที่จะใช้เวลาคุณภาพ เวลาคุณภาพในที่นี้แปลว่าเวลาที่เราใช้ร่วมกันจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่านั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็ต่างคนต่างมีโทรศัพท์มือถือของตัวเอง แล้วก็อยู่แต่หน้าจอ แบบนั้นเราจะไม่เรียกว่าเวลาคุณภาพ เวลาคุณภาพจึงเป็นเวลาที่เรามีปฏิสัมพันธ์กัน พูดคุยกัน สร้างกิจกรรมร่วมกัน ออกไปเที่ยวด้วยกัน สนุกสนานด้วยกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละค่ะทำร่วมกับลูกนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดีขึ้นได้มากเลยค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือสอนลูกให้รู้คิด รู้สิทธิแล้วก็รู้รับผิดชอบค่ะ รู้คิดก็คือทำให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะคิดได้ใช้เป็นนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เองคงไม่สามารถที่จะอยู่กับลูกได้ตลอดเวลา 100% ใช่ไหมคะ ถ้าเขาสามารถที่จะรู้คิดนะคะ ด้วยตัวเองได้เนี่ยก็จะทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลเนี่ยได้ดีมากขึ้น มีความคิดเองเป็น แล้วก็เลือกใช้สื่อที่มีความสร้างสรรค์มีประโยชน์กับพวกเขาเนี่ยได้มากขึ้น ต่อมาคือเรื่องของการรู้สิทธินะคะ เพราะว่าในเรื่องของสิทธิในการใช้สื่อ สิทธิในการที่เราจะเข้าถึงสื่อต่างๆ แล้วก็ไม่ไปละเมิดใคร ไม่ไปคุกคาม ไม่ไปกลั่นแกล้งใคร รวมถึงการที่จะปกป้องสิทธิของตัวเองได้ด้วยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเป็นพลเมืองดิจิทัล แล้วก็ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ ไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้อื่นค่ะ และสุดท้ายก็คือเรื่องของความรู้รับผิดชอบนะคะ ก็คือปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะรับผิดชอบต่อตนเองได้นะคะ รับผิดชอบต่อหน้าที่ เช่น รู้ว่าต้องทำงานก่อน ทำการบ้านให้เสร็จก่อน ช่วงนี้ช่วงสอบแล้วเนี่ยเด็กๆก็ควรจะลดเวลาหรือว่างดการใช้สื่อไปก่อน ก็จะทำให้เขาสามารถที่จะจัดสรรตัวเอง แล้วก็กำกับดูแลตนเองได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 4 ก็คือติดตามห่วงใยไม่ใช่จับผิดค่ะ เพราะว่าเราคงจะเป็นห่วงลูกของเรานะคะ เราก็อาจจะอยากรู้ว่าลูกของเราใช้สื่ออะไรยังไงบ้างนะคะ ก็อาจจะเป็นการติดตามอยู่ห่างๆแบบใส่ใจนะคะ ถ้าเป็นลูกที่เป็นเด็กโตหน่อย ถ้าเป็นเด็กเล็กๆอาจจะอยู่กับเขาไปด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าคงไม่มีเด็กคนไหนนะคะ ที่ชอบที่ถูกจับผิดตลอดเวลา หรือเขารู้สึกว่ากลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปละเมิดสิทธิเองนะคะ โดยการที่ไปเช็คข้อมูล ไปแอบดูโทรศัพท์มือถือของเขา อันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่เด็กๆจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้คุณแม่นะคะ ติดตามห่วงใยไม่ใช่จับผิด แล้วจะทำให้ลูกๆเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับเราไว้ใจเราได้มากขึ้นค่ะ และในกรณีที่ลูกๆบางคนนะคะเขาอาจจะมีการเปิด account ของเขาเองไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน IG ใน TikTok อะไรอย่างนี้นะคะแล้วคุณแม่ก็อาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะเป็นเพื่อนอยากติดตามลูกๆไปด้วยในที่นี้เราอยากให้ขอความยินยอมจากลูกๆก่อนนะคะว่าลูกๆเนี่ยโอเคไหมเพราะว่าเด็กๆบางคนก็มีเหมือนกันค่ะที่เขารู้สึกว่านี่คือพื้นที่ส่วนตัวของเขาเขาอยากจะเป็นการพูดคุยเฉพาะกับเพื่อนๆของเขาเท่านั้นเองไม่อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามายุ่งด้วยนะคะก็คือถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ควรที่จะขอความยินยอมจากลูกก่อนไม่ต้องไปแบบปลอม account ขึ้นมาแล้วคุยเป็นเด็กเพื่อที่จะไปแอบติดตามลูกนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ลูกเขารู้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกไม่ไว้วางใจคุณพ่อคุณแม่แล้วยิ่งอยากจะเก็บเป็นความลับมากขึ้นค่ะ บทบาททั้ง4ข้อที่ได้พูดไปแล้วนะคะก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ลองไปปรับใช้ลองไปทำกันดูนะคะและอาจจะมาแชร์กันก็ได้นะคะว่าทำออกมาแล้วได้ผลยังไงบ้างค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนก็อาจจะเอ๊ะแล้วเราจะเริ่มต้นยังไงเพราะฉะนั้นตอนท้ายๆนะคะของทุกบทเรียนเลยเนี่ยครูปิ่นก็เลยจะมีกิจกรรมมาแนะนำที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปใช้ได้นะคะเพื่อที่จะสร้างกิจกรรมร่วมกับลูกๆแล้วก็เป็นการเรียนรู้บทบาทของคุณพ่อคุณแม่ในยุคดิจิทัลไปด้วยค่ะโดยที่กิจกรรมแรกของบทเรียนแรกในวันนี้นะคะลูกๆเนี่ยใช้เวลาอยู่กับสื่อหน้าจอเยอะมากเลยจนไม่ยอมทำอะไรอย่างอื่นเลยพักผ่อนน้อยบางคนอาจจะแบบไม่แทบไม่กินข้าวเลยด้วยซ้ำไม่ยอมไปทำกิจกรรมอย่างอื่นเลยด้วยซ้ำแล้วก็ทำให้พัฒนาการในการเรียนรู้ด้านต่างๆด้านสังคมหรือแม้แต่การเล่นในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาลองเริ่มด้วยกิจกรรมแรกอันนี้กันที่ชื่อว่ากิจกรรมเวลาของสื่อเวลาของฉันเวลาของเราค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์สำหรับการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะกิจกรรมเวลาของสื่อเวลาของฉันเวลาของเราซึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตารางนี้ออกมานะคะแล้วก็มาลองทำเองในเอกสารประกอบการเรียนค่ะ เริ่มจากการที่คุณพ่อคุณแม่นะคะลองชวนตั้งคำถามกันดูนะคะว่าเอ๊ะเวลาของคนเราเนี่ยก็มี 24 ชั่วโมงเท่ากันแล้วแต่ละคนเนี่ยใช้ไปกับอะไรบ้างนะโดยที่ให้แต่ละคนเนี่ยลองค่อยๆบันทึกของตัวเองว่าในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครั้งล่าสุดเลยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนมาเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้างแล้วก็อาจจะออกมาเป็นตารางแบบนี้ง่ายๆก็ได้นะคะแบ่งเป็นตารางนะคะที่เรียกว่าเป็นเวลาของสื่อเวลาของฉันและเวลาของเราค่ะเวลาของสื่อก็อย่างเช่นว่าเราเข้าไปดู YouTube ช่องนี้ เราดูไป YouTube นี้ความยาวทั้งหมด 30 นาที แล้วก็บันทึกไว้ว่าเราดู YouTube ช่องนี้ไป 30 นาที แล้วเราก็ไถไปดู TikTok ต่อนะคะไถไปเรื่อยๆ 20 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาของสื่อที่บันทึกรวมไป ส่วนเวลาของฉันก็คือเวลาที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ เช่นในเรื่องของการที่เราอาจจะใช้กับการกินข้าว การอาบน้ำนะคะ การออกไปเล่นกับน้องหมาน้องแมว การไปเล่นกับเพื่อน อันนี้คือเป็นเวลาของฉันนะคะ ที่แบบว่าเป็นเรื่องของการทำส่วนตัวเอง และสุดท้ายก็คือเวลาของเรา แล้วมาดูกันซิว่าแล้วในครอบครัวเรามีโอกาสใช้เวลาของเราอะมากน้อยสักแค่ไหนนะคะ เช่นการนั่งกินข้าวแบบร่วมกันจริงๆ หรือว่าการออกไปซื้อของด้วยกัน การไปเล่นกีฬาเตะฟุตบอลเล่นแบดมินตันด้วยกันนะคะ ก็ลองบันทึกมาว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็ลองมารวมเวลาดูนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะลูกเนี่ยใช้เวลา 1 วันอยู่กับอะไรบ้างนะ อะไรเป็นอันดับ 1 2 3 แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะใช้กับอะไรบ้าง ไปไปมาอาจจะพบว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้เวลากับสื่อเยอะกว่าลูกก็ได้นะคะ มันทำให้เราสามารถที่จะนำไปสู่การพูดคุยการเรียนรู้กันได้ หลังจากที่เราลองรวบรวมตรงนี้แล้ว เราก็ลองมาคุยกันว่า แล้วเราจะมีวิธีแบบไหนนะ ที่จะทำให้เวลาของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แล้วเราอาจจะลดเวลาการใช้สื่อที่เราพบว่าใน 1 วันเนี่ยบางคนอาจจะอยู่กับสื่อแทบจะตลอดเลยอย่างเงี้ยนะคะ จะมีวิธีการลดลงได้อย่างไร ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่มาพูดคุยด้วยดี พอหลังจากที่เรามีการพูดคุยหรือมองจากตารางตรงนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะมาลองวางแผนกันก็ได้ค่ะว่า แล้วถ้าอย่างนั้นโอเค วันหยุดครั้งหน้า เราจะมาลองใช้เวลาครอบครัวเราเพิ่มขึ้นนะ ให้ลูกๆค่ะ ลองเสนอก็ได้ว่าลูกๆอยากทำกิจกรรมอะไร ที่จะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกัน ระหว่างลูกพ่อแล้วก็แม่เพื่อใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ยากเกินไปนัก เราก็สามารถจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่คุณพ่อคุณแม่จะได้มีโอกาสรับฟังลูกๆได้มากขึ้นด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่านี่คือความท้าทายอย่างมากๆเลยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกคน เพราะว่าเราต้องอยู่กับลูกๆแล้วก็เป็นสื่อที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคย เราไม่ได้เกิดมากับสื่อแบบที่ลูกๆเนี่ยเขาได้ใช้ชีวิตอย่างวันนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนเลยนะคะ เปิดใจไม่ใช่ปิดกั้น ปกป้องไม่ใช่ควบคุม พูดคุยไม่ใช่บ่นว่า มาลองเรียนรู้ที่จะเป็นพลเมืองยุคดิจิทัลไปพร้อมๆกับลูกๆนะคะ